สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมศักรินกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ อีซูซุ นครหลวงสาขาเอกชัยบางบอนสมุทรสาครนะครับผมวันนี้มีรถมาให้ดูจำนวนหนึ่งคันเป็นรถยนต์เจ็ดที่นั่ง อีซูซุ MU-X Active ตัวเริ่มต้นใส่ชุดแต่งจัดเต็มนะครับจากค่ายคาโต้แล้วก็แรปหลังคาดำมาพร้อมจดทะเบียนสองสีเลยนะครับ สำหรับรุ่น MU-X Active ไฟหน้าของตัวนี้นะครับตัว Active จะเป็นไฟแบบ Full แอล อี ดี เลยนะครับจะเหมือนกับรุ่นพี่ตัวท็อปเลยแล้วก็ไฟตัดหมอกตัวนี้ลูกค้าได้เพิ่มออปชั่นเสริมเข้าไปนะครับเดิมๆจากโรงงานมาจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ชุดแต่งจากคาโต้นะครับสเกิร์ตด้านหน้าแล้วก็มีตัวหนังสือนะครับชุด Emperor นะครับเป็นโลโก้ตัวหนังสือตรงฝากระโปรงหน้า ทางกระจังหน้านะครับผมตัวนี้จะเป็นกระจังหน้ารมดำมาเลยนะครับผม มาที่ด้านข้างสำหรับเดิมๆล้อแม็กของเจ้า MU-X Active นะครับ เป็นขอบสิบเจ็ดนิ้วให้ยางดันลอปมาแล้วก็ตัวนี้มีคิ้วซุ้มล้อแบบดำเงาให้แล้วก็มีเป็นกาบบันไดอ่ะแล้วก็กาบประตูนะครับ ชุดแต่งทั้งคันเลยนะครับเซตนี้เป็นเซตชุดใหญ่จัดเต็มนะครับ ถัดมาที่ด้านหลังด้านหลังมีชุดคาดเอวให้แล้วก็สเกิร์ตด้านหลังนะครับแล้วก็คันนี้พิเศษนะครับผมติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้านะครับผมพร้อมฟังก์ชัน Kick Sensor ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับเป็น Kick Sensor เป็นฝาท้ายอัตโนมัติเลยตัวนี้ คันนี้นะครับลูกค้า เอฟ ซี จากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเดี๋ยวมารับรถวันที่ยี่สิบห้านี้ อ่า ภายนอกก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับรุ่น Active ตัวนี้จะมีทั้งหมดสองสีจะเป็นสีขาวมุกแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าครับ มาถึงบริเวณด้านในนะครับผมคันนี้ได้ตกแต่งในส่วนของวัสดุเบาะเป็นหนังนะครับผมพร้อมโลโก้ อาร์ เอส นะครับผมอานา สามารถเลือกสีได้นะครับผมอยากได้ อาร์ เอส สีแดงสีเขียวมะนาวหรือว่าอยากได้สีอะไรนะครับผม สามารถทำได้เลยแล้วก็คันนี้นะครับเดิมทีเป็นกุญแจไขนะครับ ได้ติดตั้งตัวกุญแจพุชสตาร์ทเข้าไป keyless ไร้สายนะครับผมสตาร์ทรถโดยการกดปุ่มเดียวแล้วก็เหยียบเบรก อ่าต้องปิดประตูก่อน ลืมไปครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับผมตัวนี้เป็นพวงมาลัยไม่ได้หุ้มหนังมานะครับอันนี้คือสเปคมาจากโรงงานเลยนะครับสำหรับพวงมาลัย อ่ากุญแจ keyless ให้ไปทั้งหมดสองดอกนะครับ ให้ไปทั้งหมดสองดอกเลยแล้วก็ในส่วนของ ในส่วนของหน้าจอนะครับหน้าจอตัวนี้เป็นขนาดแปดนิ้วระบบแอร์นะครับ เป็นระบบแอร์มือหมุนปกตินะครับ พวงมาลัยเป็น power ปกติพร้อมฟังก์ชัน multi function นะครับสามารถเล่น รับสายวางสายหรือเปลี่ยนเพลงลดเสียงได้นะครับหน้าจอ มาตรวัดนะครับผมเป็นหน้าจอปกติไม่ใช่หน้าจอสีแบบอนาล็อกนะครับตัวนี้ หน้าจอกลางนะครับรองรับแบบ wireless นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายหมดแล้ว คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับหก speed ตัวนี้ อ่ะพูดผิดครับ เกียร์อัตโนมัติแปด speed นะครับผมสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะแต่ว่าถ้าเป็น หนึ่งจุดเก้า จะเป็นแค่หก speed แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะครับตัวนี้พร้อมฟังก์ชัน auto brake hold คันนี้นะครับลวดลายดีไซน์ค่อนข้างสวยนะครับลูกค้าเป็นคน adapt สีสีเบาะเองนะครับว่าอยากได้เป็นตะเข็บแดงนะ อ่าแล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นล็อกเทคหรือว่าจะเป็นกล้องบันทึกหน้าหลังเลยอ่าตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูที่นั่งตอนกลางกันดีกว่าครับว่าสำหรับเจ้า MU-X Active นะครับผมความกว้างความสะดวกสบายด้านหลังจะเป็นยังไงไปดู มาถึงด้านหลังนะครับผมที่นั่งตอนสอง มีปุ่มปรับแอร์ให้บริเวณเพดานตรงนี้นะครับ สามารถปรับความแรงลมได้เลยด้านหลังนะครับผมเบาะหนังเหมือนกันแล้วก็ด้านหลังนี้เป็นที่นั่งตอนสามนั่งได้อีกสองท่าน คันนี้นะครับหุ้มหนังทั้งคันเลย เดิมทีเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ด้านหลังนะครับมีช่องชาร์จไฟให้หนึ่งรูนะครับผม เป็นช่องชาร์จไฟ เอ ซี นะครับความแรงก็หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะครับผมสอง ยี่สิบ สิบสองโวลต์นะอ่าด้านหลังมีซองเก็บเอกสารให้นะครับ ทางด้านหลังก็ไม่ได้มี ลูกเล่นอะไรเยอะมากเหมือนตัวรุ่นพี่พวก อาร์ เอส หรือว่าจะเป็นตัว Ultimate เนาะก็คันนี้เน้นใช้งานนะครับผมขับเท่ๆขับสวยๆไปรับไปส่งลูกนะครับผมหรือจะเป็นการเดินทางต่างจังหวัดคันนี้นะครับผมนั่งสบายหลับสบายแน่นอนนะครับแต่คนขับห้ามหลับนะครับอ่าสำหรับใครนะครับสนใจออกรถนะครับผมอยากออกรถกับศักรินนะครับสามารถโทรมาหาผมได้เลย ศูนย์ เก้า สาม ห้า สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะครับหรือจะเป็นช่องทางการติดต่อ ไลน์ นะครับผมเป็น ไลน์ แอดนะครับ at sign I S U Z U M O S at sign Isuzu Mos นะครับช่องทางการติดตามอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า TikTok นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้หรือ หน้าโปรไฟล์ YouTube ของผมนะครับผมท่านสามารถไปกดลิงก์ เข้าไปที่แพลตฟอร์มต่างๆได้เลยนะครับท่านไหนสนใจนะครับทักหรือโทรมาได้เลยนะครับโทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงยินดีช่วยให้ทุกคันดันให้ทุกเคสนะครับผมอยากให้ได้รถไปใช้ก่อนสงกรานต์นะครับผมถ้าใครอยากได้รถก่อนสงกรานต์กลับบ้านสงกรานต์ โทรมาได้เลยนะครับวันนี้ศักรินขอลาไปก่อนสวัสดีครับ